ดีค่ะ สวัสดีค่ะ พอได้ยินไหมคะ ได้ยินเนาะ ก็ยังไงก็ขอแนะนำตัวอีกทีละกันค่ะ ชื่อนางสาวอรดามณีรัตน์นะคะ ก็ชื่อเล่นชื่อติ๊กละกันนะคะ ก็ตอนนี้ก็หลายคนก็จะเป็นพี่เนาะ ยังไงก็ขอแทนตัวว่าติ๊กละกันนะคะ เวลาพูด ในเนื้อหาจะไม่มีอะไรเยอะที่เราจะต้องจดก็เลย เดี๋ยวขออนุญาตยืนนิดนึงเผื่อเพราะว่าหัวข้อนี้น่าจะมีคำถามกันเยอะนะคะ ก็ผ่านมากี่วันแล้วนะคะสองวัน อาจจะแบบมีความฝันกันเยอะที่เราจะไปทำแลบแล้วก็นู่นนั่นนี่ เรามาดับฝันกันดีกว่าค่ะ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวเราเข้าประวัติกันนิดนึงค่ะ อาจจะไม่รู้ว่าเป็นใครที่ลงรูปให้ดูด้วยเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อเจอกันข้างนอกจะจำไม่ได้ เวลาถ้าเรา add ไลน์แล้วตัวจริงกับรูปมันจะไม่ค่อยเหมือนกัน ก็จบปริญญาตรีนะคะ สาขาชีววิทยาประมงจากคณะประมงเกษตรศาสตร์ แล้วก็มาต่อปริญญาโทกับดร.กาญจนาลีนะคะ ก็เรื่องแลบพันธุ์ไม้น้ำโดยเฉพาะเป็นเรื่องของฮอร์โมนเกี่ยวกับการทำแลบนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็พอจบปริญญาโทมาก็ เป็นพนักงานในกรมประมงอยู่ประมาณ2ปี เพราะว่าระหว่างเรียนเราก็ทำงานไปด้วย แล้วก็หลังจากพอจบจากกรมประมงไปก็รับจ้างนะคะ setting เขาเรียกว่าอะไรอะรับจ้าง สร้างแลบให้แก่บริษัทเอกชนที่สนใจก็คือเริ่มตั้งแต่ศูนย์เลย คุณมีงบเท่าไหร่ คุณจะให้เราตั้งแลบเท่าไหร่ก็ว่ามาต้องการทำพืชอะไรก็บอกมาทำอยู่ประมาณ2ปีค่ะ แล้วก็คิดอยากจะทำแลบของตัวเองที่บ้าน เพราะเราก็ประสบการณ์เยอะและทั้งในของข้าราชการแล้วก็ของเอกชน ทีนี้ก็มีปัญหากับทางบ้านนิดนึง แกก็เลยบอกว่าให้ไปทำของเอกชนก่อนเราจะได้รู้ประวัติทั้งหมดว่าทำยังไงถึงจะคุ้มค่าคุ้มทุน ทีนี้ก็ไปทำกับบริษัทแม่น้ำบางปะกงฟาร์ม ก็คือเป็นเรื่องของแลบโดยเฉพาะ แต่ทีนี้มันอาจจะไม่ใช่พันธุ์ไม้น้ำอย่างเดียว ก็ครบวงจรเลยค่ะ ตั้งแต่กล้วยไม้ยันไปถึงไม้ยืนต้นทุกอย่าง แล้วก็ระหว่างที่เราทำนั้นก็อยู่ 5 ปี แล้วก็ไปฝึกอบรมอย่างพี่ๆทุกคนอย่างน้องๆที่มานะคะ ก็ไปฝึกอบรมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นไม้ลักษณะไหน ก็ทำอยู่ 5 ปีหลังจากที่ผ่าน 5 ปีไปก็มาเปิดแลบของตัวเอง ทีนี้พอเราเปิดแลบของตัวเอง เราก็รู้อยู่แล้วว่าตลาดพันธุ์ไม้น้ำเนี่ยจะเป็นตลาดที่โตที่สุดและในบรรดาของแลบเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ เพราะว่าถ้าเราจะไปทำแลบพวกกล้วยไม้อย่างเงี้ย ส่วนใหญ่แล้วคนที่ทำแลบกล้วยไม้จะมีฟาร์มเป็นของตัวเองนะคะ ซึ่งอันนี้เขาจะกังวลเรื่องการหลุดของพัฒนาสายพันธุ์ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะไปขายกล้วยไม้ ก็อาจจะลำบากนิดนึงในเรื่องของราคา แล้วก็เรื่องของการจ้างงาน ทีนี้เรารู้อยู่แล้วว่าตลาดของพันธุ์ไม้น้ำเนี่ยโตได้ เราก็เลยมามุ่งทำพันธุ์ไม้น้ำอย่างเดียว ก็เริ่มประมาณ หลังจากที่จากบริษัทก็มาเริ่มของตัวเองเนี่ยน่าจะประมาณก่อนน้ำท่วม2ปีอะค่ะ น้ำท่วมปีไหนนะ46 5 54 น้ำท่วมปี54พอปี54สร้างแลบทุกอย่างดีและผ่านปัญหามากมายมาจนปี56บ้านอยู่ปทุมธานีน้ำท่วมก็จบไป นี่คือเจ๊งประมาณสักล้านหนึ่งเดี๋ยวอันเนื้อหาก็เดี๋ยวคุยกันได้รวมถึงการตั้งต้นนะคะในการเซตแลบ1แลบก็หลังจากนั้นเราก็กะว่าเราจะเลิกแล้วล่ะไปทำธุรกิจอย่างอื่นปรากฏว่าทางเจ้าของกิจการที่ต้องการเนื้อเยื่อเราเนี่ยเขาก็ติดต่อมาว่าคุณติ๊กทำให้หน่อยออเดอร์เยอะเราก็โอเคโอเคทำให้เราก็เริ่มทำใหม่หลังจากนั้นก็ทำมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะก็เลยเป็นอันนี้ประวัติคร่าวๆนะจริงๆเยอะมาก <laughs> นี่ย่อแล้วเดี๋ยวจะเห็นว่าเอ้ยทำไมหน้าตาอ่อนอะไรอย่างเงี้ยประวัติโชกโชน <laughs> อายุก็เยอะ <laughs> โอเคถ้าคุณบอกว่าคุณมาอบรมในครั้งนี้นะคะแล้วก็มีความใฝ่ฝันว่าเราจะไปตั้งแลบและแน่นอนว่าเราต้องทำทุกครั้งที่ติ๊กจะแนะนำในการที่จะตั้งแลบคุณต้องรู้ก่อนเรื่องแรกคือตลาดสิ่งสำคัญเนี่ยคุณบอกว่าเรามีฝีมือเรามีแลบเรามีเงินทุนแต่ถ้าคุณไม่มีตลาดเนี่ยจบนะเพราะว่าติ๊กเคยเริ่มต้นจากการไม่มีตลาดทำไปก่อนเรารู้เรามีความสามารถเราผลิตได้แน่นอนหมื่นสองหมื่นต้นปรากฏว่าตลาดของพันไม้น้ำเนี่ยมันยังโอเคมันยังไม่วาไรตี้มากที่ว่าพืชชนิดหนึ่งจะคงความต้องการไปยาวนานปี2ปีแต่ถ้าเป็นไม้อื่นเนี่ยจบนะคะถ้าคุณเริ่มต้นวันนี้คุณจะได้ต้นไม้เร็วสุดเนี่ย6เดือนทีเนี้ย6เดือนไปกลายเป็นว่าตลาดมันไม่นิยมแล้วเท่ากับว่าหมื่นต้นนั้นคุณจะเจ๊งไปเลยทีนี้คุณก็ต้องรู้แล้วคุณจะมีตลาดอะไรคุณมองก่อนอย่างไม้น้ำเนี่ยมันฮิตเลยราคาแพงแต่ถ้าราคาแพงเนี่ยเขาก็จะซื้อไม่เยอะเพราะเขาต้องการปั่นตลาดไม่อยากให้มันมีเยอะเพื่อจะให้มันยังแพงอยู่แต่ไม้พื้นๆถ้าคุณชอบต้นไม้พันไม้น้ำอยู่แล้วคุณจะรู้เลยว่าคลิปกับอนูเบียสเนี่ยเป็นไม้ที่ตลาดต้องการแล้วก็ปลูกอยู่สม่ำเสมอทีนี้อันเนี้ยคุณยืนพื้นได้เพราะนั้นคุณต้องรู้ตลาดคุณก็ต้องข้อหนึ่งเลย ผลิตภัณฑ์ของคุณเนี่ยคืออะไรพืชชนิดไหนแล้วเรื่องของตลาดพันไม้น้ำเนี่ยอันนี้มาเน้นเรื่องพันไม้น้ำโดยตรงเลยนะคะ เขาก็จะมีเลยตลาดที่คุณต้องหาวุฒิคุณได้ตลาดแล้วเขาก็จะบอกบรรจุภัณฑ์ของคุณเนี่ยเขาต้องการแบบไหนคุณอบรมไปคุณได้ขวดขนาดกว้างมันทำง่ายแต่เวลาบรรจุภัณฑ์จริงๆตามรูปหลายสไตล์มากค่ะแล้วเมื่อไหร่ที่1ขวดคุณเสียหายหรือเขาเรียกว่า contaminate เนี่ยคุณก็จะสูญเงินเพราะฉะนั้นคุณจะต้องทำความชำนาญเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของคุณก่อนแล้วเวลาคุณปลูกไปเนี่ย ก็ต้องคุยกับผู้รับซื้อนะเรียกผู้รับซื้อว่าจริงๆแล้วเขาต้องการขนาดไหนหลายขนาดมากค่ะอย่างในภาพ4ภาพเนี่ยทำทุกอย่างนะในแลบของติ๊กเนี่ยทำทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นขวดยาวใส่ถุงใส่กระปุกใส่ขวดแก้วปกติ คือเราเนื่องจากเรามีลูกค้าหลายกลุ่มเราก็เลยต้องตอบรับตามตลาดที่ต้องการทีนี้เขาก็จะแบบต้องการรากเท่านั้นต้องการความสูงเท่านั้นเท่านี้คุณก็ต้องทำนั่นคือเรื่องของคุณภาพซึ่งแต่ละคนที่ต้องการเนี่ยเขาต้องการไม่เหมือนกันบางที่เขาต้องการส่งไปญี่ปุ่นเลยระหว่างทางจะส่งไปญี่ปุ่น 2-3 วันเขาก็จะต้องการไม่เต็มหน่อยแต่บางที่ตลาดไทยก็ต้องการเต็มเพราะนั้นเรื่องนี้คุณต้องรู้อันนี้คือเน้นคุณภาพเพราะถ้าเมื่อไหร่ไม่คุณภาพเนี่ยเขาก็ซื้อคุณไม่กี่ล็อต แล้วก็เขาก็ เปลี่ยนเป็นพืชตัวอื่นว่าคุณจะทำได้ไหมอันนี้ก็เรื่องของผลิตภัณฑ์นะคะอันดับ2เรื่องของราคาจนทุกวันนี้ติ๊กก็ยังตั้งราคาเองยาก บอกไว้เลยว่าราคาเนี่ยเนื่องจาก เราต้องโทษภาครัฐ <laughs> พูดกับภาครัฐมาหลายปีแล้วช่วยรวมกลุ่มแลบหน่อยเพราะว่าผู้ซื้อเขามี power มากในการตั้งราคาช่วยรวมกลุ่มแลบหน่อยเพื่อเราจะแบบไปกดดันราคาได้อะไรอย่างเงี้ยแต่นี่พูดถึงราคามันก็ไม่ขี้เหร่นะถ้าอย่างไม้น้ำเนี่ยถูกสุดนะก็กอหนึ่งอ่ะ3.50 บาทนี่พื้นๆเลยนะคะในราคาพื้นเลยของคริปโตโคลินี่อ่ะ3.50 บาทต่อ1กอแต่ถ้าเราเทียบกับกล้วยไม้เนี่ยกล้วยไม้เนี่ยแพงสุด1บาทถ้าไม่รวมพวกแลมด้าพวกฟาแลนนะแต่ว่าถ้าเป็นไม้น้ำเนี่ยต่ำสุดเนี่ย3.50 บาทคุณได้ขวดหนึ่งมันจะมีประมาณ5กอโดยมาตรฐานของหลายๆผู้ซื้อที่ต้องการจะเป็นลักษณะนี้ทีนี้แล้วแต่คุณว่าคุณจะตั้งราคายังไงคุณจะบอกว่าเราจะขายเหมือนทุกอย่าง20แลบชั้นเนี่ยราคาเดียวเลย50บาทไม่ว่าจะชนิดไหนนั่นคือคุณตั้งได้บางแลบเขาก็ทำอย่างนั้นหรือว่าจะแตกต่างตามละชนิดอย่างถ้าอย่างโดยทั่วไปเนี่ยคลิปจะ3.50 บาทแต่อนูเบียสเนี่ยจะต้นละ6บาทมันก็อันนี้แล้วแต่ชนิดแต่ถ้าเป็นแบบคุณจะเหมาแพ็กเกจว่าซื้อเท่านั้นเท่านี้แล้วเหมาขายก็มีทำได้ก็คือตกลงกับผู้ซื้อแล้วก็หรือถ้าเป็นแบบแพ็กเกจอย่างเมื่อกี้ที่เรากลับไปเรื่องผลิตภัณฑ์บางคนเขาก็เหมาขวดบางคนเขาก็เหมาถุงก็ขึ้นอยู่กับตามขนาดของบรรจุภัณฑ์แล้วก็หรือไม่ก็ตามปริมาณถ้าอย่าง ผู้ซื้อที่รายใหญ่เนี่ยเขาจะบังคับคุณเลยถ้าเขาจะเอาเดือนละ10,000ต้นเนี่ยเขาจะบอกคุณเลยว่า ขอเดือนละ10,000ต้นแต่ทุกอย่าง3บาทอะไรอย่างเงี้ยก็ตกลงกันไปราคาคือ ตัวแลบเองเนี่ยตั้งยากมากค่ะเพราะว่าแลบเรามันไม่รวมพอเราไม่รวมปุ๊บอ่ะคนอยากจะซื้อ ตัวนี้แล้วคนอื่นก็ทำได้เขาก็ไปบอกคนอื่นว่าเดี๋ยวเขาจะซื้อ10,000ต้นเขาให้3บาทแต่เราขาย3.50 บาทเขาก็ไม่ซื้อเราแล้วอันนี้ก็อยู่ที่ตกลงกันไว้ก่อนเพราะฉะนั้นเรื่องตลาดเรื่องลูกค้าเรื่องราคาเราต้องรับได้ แต่ทีนี้ก็อย่างที่เราเรียนไปเนาะต้นทุนเรื่องอุปกรณ์เราเรียนไปหมดแล้วลองถัวดูค่ะว่าเราทำได้ไหม เรื่องต่อไปช่องทางการจัดจำหน่าย โดยธุรกิจพันไม้น้ำเนี่ย จริงๆจริงๆถ้าเรียกธุรกิจเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ยอยากจะแนะนำว่าถ้าคุณเป็นเจ้าของฟาร์มเองถ้าคุณมีช่องทางในการปลูกต่อจากการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อไปเนี่ยจะดีมากในที่นี้ก็ต้องหมายความว่าคุณก็ต้องมีพื้นที่ที่จะปลูกแล้วคุณต้องมีจำนวนคนเพราะว่าในการทำแลบอย่างเดียวเนี่ยเวลาเกิดปัญหาเรื่องติดเชื้อเราจะส่งเขาไม่ได้แต่จริงๆมันไม่ตายมันปลูกได้ คุณปลูกได้คุณก็ยังขายได้ ทีนี้พอคุณขายได้เนี่ยมันจะเป็นช่องทางแต่เนื่องจากติ๊กเนี่ยใช้ตัวบ้านเนาะใช้ทาวน์เฮาส์เป็นการสร้างแลบ มันไม่มีเนื้อที่เราก็เลยว่าโอเคเราทำแลบอย่างเดียว ทุก ๆ เดือนเราจะเสียของไปค่อนข้างเยอะ แล้วเราก็ไม่ได้คิดจะไปปลูกอะไรเงี้ยแต่ถ้าในทุกธุรกิจเลยในการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชถ้าคุณมีพื้นที่ คุณมีที่จะปลูก คุณมีตลาดที่รับซื้อต้นโตคุณเนี่ย แนะนำว่าควรทำค่ะ เพราะจริงๆตลาดไม้น้ำไทยเองเนี่ยในจตุจักรเนี่ยคุณแพ็คต้นไปขายเขาก็ยังรับ เพราะว่ามันขาดแคลนอยู่ตลอดเวลาในเรื่องของพันไม้น้ำนะคะ ส่วนตลาดหลักๆของที่แลบก็จะเป็น ผู้ส่งออกผู้ที่เขาเรียกว่าอะไรผู้ประกอบการที่ส่งออกไปเมืองนอกเลย ถ้าเรารู้ชื่อกันก็อย่างไวท์เคนอย่าง เขาใหญ่ชื่ออะไรนะพี่Aquatic Plant Center เนาะ พวกนี้เขาจะเป็นแล้วก็พวกเจ้าบริษัทเจ้าพระยา ประมาณสัก 4-5 บริษัทที่ใหญ่ ๆ ที่เขารับซื้อ ซึ่งอันนี้เราก็ติดต่อกรมประมงได้จริง ๆเขาก็จะบอกว่าเออถ้าคุณเซตแลบมาแล้วคุณยังไม่มีช่องทางเนี่ยปรึกษาค่ะ เพราะว่าพวกนี้เขาต้องประชุมกันอยู่เรื่อยๆ ในเรื่องของการทำตลาด แล้วก็การพัฒนาพันธุ์ไม้น้ำในไทย ส่วนใหญ่แล้วของเราก็จะส่งพวกแลบใหญ่เป็นอันดับหนึ่งต่อเดือนเนี่ยจะส่งพวกเจ้าใหญ่เนี่ยอยู่ประมาณสัก2-3เจ้า แล้วก็มาเก็บเจ้ารองอยู่ในตลาดจตุจักรนั่นแหละค่ะแล้วก็พอดีเรา คุ้นหน้ากันแล้วเขาก็บอกว่าเออตัวนั้นตัวนี้ขาดเราก็ผลิตให้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งหรือบางครั้งออเดอร์เราล้นอย่างที่เราบอกบางทีเราคำนวณไม่ดีออเดอร์เราล้น เราก็ไปขายในโซเชียลบ้าง แต่ว่าใช้ชื่อคนอื่น <laughs> ก็แล้วแต่ช่องทางหรือว่าบางคนเคยมีพี่คนนึงรู้จักกันแกก็บอกว่าแกมีตลาดออสเตรเลียเองแกกะว่าจะทำส่งเองอะไรเงี้ยถ้าเรามีตลาดนะตลาดเป็นเรื่องแรกคุณก็สามารถทำส่งได้เพราะพันไม้น้ำเนี่ย ยังไม่เพียงพอเนื่องจากการผลิตที่ยุ่งยากการส่งออกมันง่าย หรือการเลี้ยงที่เขาก็ต้องปลูกใหม่อยู่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นวงการนี้มันจะไม่จบไม้น้ำมันจะไม่เหมือนไม้ยืนต้นหรือไม้ประดับกระถางเพราะพวกนี้ปลูกใหม่อยู่เสมอ ก็เราสามารถทำได้ถ้าคุณมองเห็นช่องทาง ก็อันนี้ช่องทางการจัดจำหน่ายก็แล้วแต่บุคคลนะคะ ส่วนการส่งเสริมการขายเนี่ย มันไม่ค่อยมีนะเรื่องแถมอะไรเงี้ยเพราะอย่างถ้าติ๊กปลูกเนี่ย เขาไม่นับเป็นต้นหรอกพันไม้น้ำเนี่ยหนึ่งกอเขานับหนึ่งกอหนึ่งกอมันมีกี่ต้นไม่รู้แต่ตอนเราปักไปเนี่ยหนึ่งกอพอมันโตเราก็นับนั้นกอหนึ่งคือ3.50 บาทเพราะฉะนั้นถ้าจะแถมเนี่ยซื้อ100แถม10ก็ไม่ค่อยมีประมาณนี้ แต่จะมีเคลมมากกว่าว่า ถ้าล็อตไหนที่มันแบบโห รับไปแค่ 5 วัน 7 วันแล้วมันเหลืองมันเสียเงี้ยเราก็อนุญาตให้เคลมได้ เพราะว่าอาจจะเกิดจากความผิดพลาดจากแลบหรือขนส่งอะไรเงี้ยมันก็ไม่ลำบากมากนัก แล้วก็การโฆษณามันก็เห็นแต่ก่อนนะคะ เห็นหลายแลบที่ว่าโฆษณาลงไปในเน็ต แล้วก็มีถ้าเรามีตลาดรายย่อย เราทำรายย่อยเราก็โฆษณาได้ เพราะว่าพวกที่เขาปลูกตู้พันไม้น้ำก็ยังต้องการพวกไม้น้ำที่ผ่านจากแลบแล้วไปลงเลย บางทีพวกไม้นาโนเนาะก็ไม่ต้องการไม้โตมากนักก็เราก็สามารถส่งพวกนั้นได้ เราก็เพิ่มราคาได้แล้วแต่ค่ะ หรืออย่างถ้าหลังติ๊กเนี่ยเขาเรียกขายตรงก็คือขายสู่ผู้ซื้อโดยตรง แล้วก็การบริการก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องเคมเรื่องคุณภาพก็คุยกันเรื่องคุณภาพนี่จัดการยากมาก ทีนี้ถ้าเรียบร้อยแล้วคุณมีตลาดคุณมีทุกสิ่งทุกอย่างต้องการมาดูเรื่องของการบริหารธุรกิจหัวข้อเลยการบริหารธุรกิจเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ยคุณจะทำยังไงให้ประสบความสำเร็จอันดับหนึ่งเลยเรื่องคนเอาคนขึ้นอันดับหนึ่งเลยค่ะติ๊กผ่านทุกรูปแบบเริ่มต้นออกมาทำเองเนี่ยทำคนเดียวทำไม่ทันงานจุกจิกวันหนึ่งล้างขวดวันหนึ่งทำอาหารวันหนึ่งไปสับหมดหนึ่งอาทิตย์ได้ต้นไม้ไม่กี่พันต้นแล้วออเดอร์เรามีเกินถ้าแล้วเมื่อไหร่ที่เรารับออเดอร์มาแล้วเราก็ต้องมั่นใจว่าเราจะสามารถส่งให้เขาได้เพราะว่าเขาก็จะ fix เลยว่าแลบนี้ต้นเท่านี้เท่านั้นเมื่อไหร่ที่เราส่งไม่ได้ต่อไปเขาก็ cancel เลยทีนี้พอเริ่มไม่ทันเราก็เริ่มหาลูกจ้าง เริ่มจากคนไทยแม่บ้านอ่ะ พอติดคนไทยติดเทศกาลติดนู่นติดนั่นติดนี่ก็ ลาออกไปสักพักนึงก็หาวัยรุ่นทีนี้พอการทำแลบมันเป็นเรื่องของความอดทนเนาะเราผ่านการไปนั่งทดลองสับต้นไม้มาแล้วมันอยู่ทั้งวันนะคะพี่มันอยู่กัน8ชั่วโมงอะวันหนึ่งอย่างน้อยก็ต้องทำงาน8ชั่วโมงแต่ว่าถ้าเราทำเองเราจะขี้เกียจก็อยู่ที่ออเดอร์เราแหละอะไรอย่างเงี้ยทีนี้มันก็ความอดทนของคนไทยมันก็ไม่ค่อยมีเราก็เลยใช้แรงงานต่างด้าวก็ใช้เป็นกัมพูชา ทีนี้เราก็มา train ปรากฏว่าเมื่อไหร่ที่เรา train ได้เนี่ยก็จะไม่มีปัญหาแต่สุดท้ายเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้ที่สุดก็คือเรื่องคนเพราะว่าเขาก็จะมีช่วงกับปีใหม่ช่วงกับสงกรานต์เป็นเดือนเดือนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องจัดการเรื่องนี้ให้ดีเพราะฉะนั้นถ้าพี่จะ ทำคิดว่าจะทำอ่ะพี่เซตก่อนเลยว่าใครจะทำเพราะว่าคนหนึ่งคนอ่ะทำแลบไม่ได้ ถึงถ้าได้เนี่ยพี่จะทำพี่บอกทำคนเดียวทำเล่นๆพี่ขาดทุนมากกว่าพี่จะได้กำไรอ่ะ100 200ยังไม่ได้เลยนะคะเพราะว่ามันจะเสียไปกับค่านู่นค่านั่นค่านี่ มันเสียเวลามากในการทำแลบแต่ว่าถ้า2คนเนี่ยพอทำได้ เสร็จแล้วเรื่องเครื่องที่2ก็คือเรื่องเครื่องจักรและวัตถุ เรื่องเครื่องจักรและวัตถุดิบทีนี้เครื่องจักรเนี่ยตอนที่เราทดลองกับ ดูงานทดลองงานกับกรมประมงอันนี้เครื่องจักรเขาก็จะค่อนข้างมาตรฐานนะคะเขาก็ซื้อมาในราคาแพงทีนี้เราพอเราจะลงทุนทำแลบเองเนี่ย มันก็ต้องพลิกแพงเราลงทุนขนาดนั้นไม่ไหว มันก็จะมีเครื่องมือหลายแบบแม้แต่ข้างตู้เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ยมีหลายราคามากค่ะพี่สืบตลาดดีๆรวมถึงมีมือสองเพราะว่าธุรกิจเพาะเลี้ยงกล้วยไม้เนี่ยเกิดไวจบไว ตู้มือสองเนี่ยมีเยอะมากพี่ไปเปลี่ยน laminar flow สักแบบไม่กี่พันอ่ะจะถูกกว่าซื้อใหม่ถ้าพี่ว่าโอเคจะทดลองอะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้หรือแม้แต่เครื่องชั่งเนี่ยไม่ซีเรียสเลยนะไม่ต้องแบบจากเยอรมันอะไรอย่างเงี้ยจากจีนก็ใช้ได้ค่ะนี่ก็ใช้เครื่องจากจีนมา5ปี ก็ไม่เจ๊งเนาะแล้วก็มันก็จะถูกกว่าโอ้ถูกกว่า 2-3 เท่าเลยแหละแล้วก็ใช้เครื่องมือนั้นได้หรือแม้แต่พวกอุปกรณ์วิทยาศาสตร์เนี่ย ก็ไม่จำเป็นต้องไปซื้อในศึกษาภัณฑ์หรือในร้านขายวิทยาศาสตร์มันจะมีพวกตลาดมืดตลาดแดงอยู่แถวสะพานควายเงี้ยถูกกว่า forceps อันเดียว100 กว่าบาทไปนั่งซื้ออันละโอ้เกือบพันก็ไม่ไหวเราต้องใช้พวกปากคีบพวก forceps เนี่ยเยอะมากเพราะฉะนั้นเราก็สืบเรื่องตลาดให้ดีก่อนเรื่องตลาดการซื้อเครื่องจักรส่วนวัตถุดิบกับวัตถุดิบในที่นี้หมายถึงพวกสารเคมี แนะนำค่ะ เคยมีคนนะใช้ เขาเรียกว่าอะไรสารเคมี ถ้าเราทำแลบเนี่ยแนะนำให้เป็น lab grade เขาจะเรียก lab grade เกรด A เลย แต่ว่าเวลาลงทุนเนี่ยมาลงทุนครั้งเดียว ตั้งแต่ก่อนที่ทำมา ปี 52 เนาะจนตอนนี้สารเคมีบางตัวยังไม่หมดเลย เพราะว่าอย่างที่เราชั่งสารเคมีเนาะบางตัวใช้น้อยมากแต่เขาไม่มีขายแพ็คเล็ก แล้วมันก็เก็บได้ประมาณ 5 ปี 6 ปีเลยเนี่ยแหละ ลงทุนสารเคมีครั้งแรกไปก่อน เพราะว่าเคยมีคนใช้ที่เป็นเขาเรียกว่า commercial grade มัน contaminate มาเลย แล้วค่ามันไม่นิ่ง เราต้องการไนโตรเจนเท่านั้นเท่านี้เนี่ยมันไม่นิ่ง แล้วเวลามีปัญหาเกี่ยวกับต้นไม้เรารู้เลยว่ามันขาดธาตุอะไร มันออกอาการนะคะ แล้วก็ไม้น้ำเนี่ยมัน sensitive ที่สุด มันไม่เหมือนพวกไม้กระถาง พวกไม้ใบอย่างเงี้ย พวกนั้นยังพอปลูกได้ แต่ถ้าเป็นไม้น้ำเนี่ยมันจะนิ่มไปเลย เราก็จะเสียล็อต ถ้าเราต้องทำพ่อแม่ก่อนเราก็จะเสียล็อตการผลิต เพราะฉะนั้นถ้าเราจะตั้งต้นแนะนำว่าเป็น lab grade ชุดหนึ่ง ไม่แน่ใจหรือว่าถ้าบางคนจะใช้เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ MS สำเร็จรูป กระปุกนึงได้กี่ลิตรจะไม่ได้แล้วเขาจะมีเป็นผงขายเลยอะค่ะ ถ้าเราแบบจะทดลองนะก็ทำอันนั้น แต่ต้นทุนมันจะแพงกว่ากันสัก 5 เท่าอะไรอย่างเงี้ย ต้นทุนแพงกว่ากันมาก เราก็ใช้อันนั้นก่อนได้ถ้าเราจะทำเสร็จแล้วก็พอได้มาครบทุกอย่างเงินทุนทำไมต้องพูดเรื่องเงินทุน ถ้าพี่เริ่มจากศูนย์นะ พี่เอาต้นไม้ข้างนอกเนี่ยมาเพาะในแลบเนี่ย ยิ่งพันไม้น้ำนะ พี่จะได้100ต้นเนี่ย ใช้เวลา 6 เดือนขึ้น เสร็จแล้วอันนี้ตอนนี้เป็นแลบคร่าวๆค่ะ ให้ดูว่าเนี่ยบ้านมาก <laughs> ทำเองทุกอย่างชั้นนั้นก็ทำเองนะคะ ก็คือเราก็ใช้ทาวน์เฮาส์ประมาณ 32 ตารางวา แบ่งชั้นล่างไปเลยยาว ทำเป็นแลบหมด ถ้าอย่างภาพนี้ข้างหน้าเนี่ย ตัวนี้จะเป็นร้านข้างหน้า ตัวนี้ก็หม้ออบเห็ดธรรมดาค่ะ ไปซื้อได้ ตอนนี้น่าจะอยู่ไม่เกิน ไอตัวนี้น่าจะ200แบนมันจะมี100กว่าแบนอะประมาณหมื่นนิดๆ12,000คุณก็ทำได้ แต่ที่ระวังขวดระวังเป็นขวดกลมมันก็จะเอาตะแกรงออกแล้วก็เรียงขวดไปเลย แล้วก็บริเวณนี้ก็เป็นบริเวณล้างขวดอะไรเรียบร้อย พอถัดมาห้องนี้ก็จะเป็นห้องทำอาหารก็ปกติ พอจากถัดอาหารเข้าไปก็จะเป็นห้องสับ แนะนำด้วยค่ะ ถ้าจะทำแบบจริงจังซีเรียสเนี่ยอย่าทำห้องสับกับห้องเลี้ยงในห้องเดียวกัน ติดเชื้อ เพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าไอ้ขวดเนี่ยจริงๆเรามองไม่เห็นว่ามันติดเชื้อหรือเปล่า พอเรามาสับอยู่ในห้องเลี้ยงเนี่ยส่วนใหญ่ติดเชื้อมาก แล้วเราขี้เกียจแก้ปัญหาเรื่องการติดเชื้อ เพราะว่าติดเชื้อเนี่ยอย่างชั้นทั้งหมดเนี่ยมันวางเคยวางได้ หมื่นกว่าขวดอะค่ะ แต่ตอนนี้เราเปลี่ยนมาทำเป็นแบบใส่ถุงบ้างใส่กระปุกบ้าง ก็เลยเห็นว่าชั้นว่าง เพราะแต่ก่อนเราขายเป็นขวดอย่างเดียวเราไม่ขายเป็นกระปุก พอนี้ตลาดเปลี่ยนเขาต้องการเป็นกระปุกเราก็ลดเนื้อที่ แต่ก็จะมีปัญหาเรื่องแสงไฟเนาะ เพราะแต่ก่อนเราวางเป็นขวดเราก็วัดระดับไฟห่างกับชั้นประมาณ 30 เซน พอนี้ไปวางเป็นกระปุกมันก็เหลือเนื้อที่มากขึ้น เราก็ต้องจัดการเรื่องไฟใหม่ อันนี้ก็จะเป็นภาพเก่านิดนึง ใช้เนื้อที่ทั้งหมดเท่านี้ละค่ะ ประมาณสัก 20 ตารางวา อันนี้มีพนักงาน 2 คนเป็นกัมพูชาทั้งหมดไม่รวมตัวติ๊กนะ ก็ได้แลบนี้มา ทีนี้ ก็ต้องสนใจเรื่องนี้เนาะสำคัญมากทีนี้พอเราจะลงทุนแล้วพี่ต้องรู้ก่อนเลย รายได้เนี่ยสมมุติถ้าพี่มีรายได้100 บาท 50% จะเป็นค่าแรงค่ะไม่ตัดค่าแรงตัวเองนะนี่ค่าแรงของพนักงาน2คนของติ๊กเนี่ยแบบ2คน 50% เป็นค่าแรงแล้วก็อีก 40% จะเป็นค่าน้ำค่าไฟเพราะว่าค่าไฟเนี่ยสูงมาก มันต้องเปิดแอร์2ตัวในห้องเลี้ยงกับในห้องสับเพราะฉะนั้นตัวแอร์ห้องเลี้ยงเนี่ย เราเปิด12ชั่วโมงถ้าห้องสับก็เปิด8ชั่วโมงตามเวลาที่เด็กทำงานแล้วก็ค่าอื่นๆนิดๆหน่อยๆอันนู้นอันนี้หมดแก๊สหมดนั่นนี่ก็อยู่ใน 10% เพราะฉะนั้น 100% ของค่าใช้จ่ายแบ่งเป็นตามนี้ค่ะ กำลังงงตัวเอง <laughs> โอเค อ่ะทีนี้เรื่องคร่าวๆมันจะจบแล้วทีนี้อยากไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเวลาสร้างแลบจะไม่เหมือนกันก็เลยอยากให้มาคุยกันมากกว่าว่าถ้าพี่จะทำเนี่ยเท่าไหร่ยังไงแต่เนี้ยบอกได้ตอนเนี้ยต้องออกตัวนิดนึงด้วยว่าตอนเนี้ยไม่ได้ทำแลบเองแล้วหมายความว่าไม่ได้นั่งสับเองแต่ยังเป็นเจ้าของอยู่เพราะว่าเทรนลูกน้องจนลูกน้องทำเองได้เราบริหารจัดการได้ว่า อาทิตย์หนึ่งจะออกต้นไม้ชนิดอะไรเท่าไหร่เราก็เลยไปทำธุรกิจข้างนอกเนื่องจากสนุกกับงานใหม่เลยยังไม่ได้กลับมาทำเองแต่ถ้าถามว่าเราเป็นเจ้าของเองไหมเรายังเป็นอยู่เพราะว่าเราเป็นคนส่งเองบ้านเราค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยตอนนี้เฉลี่ยรับรายรับนะคะไม่หักค่าใช้จ่ายนะรายรับอยู่ประมาณ 40,000 ถึง 50,000 บาทต่อเดือน เป็นค่าใช้จ่ายลูกน้องแล้วแต่ก่อนนะลูกน้องไม่เก่งมากเดือนหนึ่งหมื่นสองคนนะเดือนหนึ่ง15,000แต่ตอนนี้พอเก่งปุ๊บเขาก็ขอขึ้นนะสองคนก็ประมาณสักหมื่น 18,000 17,000 18,000มามีค่าน้ำค่าไฟอีกนิดหน่อยเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายของติ๊กเนี่ยตกแล้วถ้าจะเหลือโดยที่ติ๊กไม่ได้ทำงานในแลบนะคะแค่กลับไปนอนบ้านเนี่ยจะเหลือค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณเดือนละ10,000 กว่าบาท โดยที่เราไม่ได้ทำอะไรเลย นี่หักพวกค่าสารเคมีที่ต้องซื้อบ้างแล้วหรือว่าพวก จิปาถะอะไรอย่างเงี้ยค่าน้ำค่าไฟบ้านก็รวมอยู่ในนั้น ในลักษณะของลูกน้อง2คนอยู่ค่าใช้ค่าน้ำค่าไฟที่บ้านก็ค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณ 25,000 ต่ำๆมันมี 40,000 อยู่แล้วเท่ากับว่าติ๊กรับอยู่เดือนละ 15,000 อันนี้ยังใน stage ที่ว่ารับออเดอร์ลูกค้าไม่พอนะคะ ลูกค้าบอกว่าทำเพิ่มตัวนี้ได้ไหมทำเพิ่มตัวนั้นได้ไหมก็บอกไม่ไหวแล้วสองคนนั้นนะเขาเต็มมืออยู่แค่นั้นแต่นี้เราไม่ลงไปแต่ถ้าถามถึงในอดีตก่อนที่จะออกไปทำธุรกิจอื่นก็มีลูกน้องอีกคนนึงแล้วติ๊กทำเองด้วยเฉลี่ยเดือนนึงก็เกือบแสนเกือบแสนบาทแต่ทีนี้ก็ค่าใช้จ่ายมันก็เยอะขึ้นค่าสารเคมีมันก็จะเยอะขึ้นแล้วนะ ก็ถ้าอยู่ได้นะคะมี 20,000 up โดยที่เป็นเงินเดือนเราเลยก็จะมี 20,000 up เลยถามว่าถ้าธุรกิจนี้น่าสนใจไหมน่าสนใจค่ะน่าสนใจ ตลาดยังรับอยู่แต่คุณต้องทำให้มีคุณภาพที่เคยบอกเพื่อนหลายคนถึงพี่ๆหลายคนถ้าจะทำทำเลยช่วยดูให้ได้หรือจะมาส่งสวมกับเราก็ได้แต่ขอให้มีคุณภาพสวมชื่อเราไปก็ได้เพราะว่าตัวเราเองเนี่ยยังทำให้เขาไม่พออย่างสมมุติถ้าต้นเนี้ย เดือนนี้เขาต้องการ100กระปุกบางทีเราก็ทำได้80 70 50เนี่ยตรงเนี้ยมันก็เหลือถ้ามันเหลือเนี่ยเราก็สามารถสวมไปได้ถ้ามันมีคุณภาพแล้วส่งไปโดยที่เราการันตีเนี่ยคุณก็ทำได้ไม่มีปัญหาตลาดโตแล้วตอนนี้ติ๊กรับแค่2ผู้ค้านะคะผู้ค้าหลักมีแค่2ผู้ค้าคือ White Cane กับ Aquatic Center ซึ่งมันยังมีอีกเยอะมากแต่ก่อนก็ทำให้ภูเก็ตเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ทำแล้วไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาจะรับที่ไหนนะแต่เขาก็ยังทำธุรกิจอยู่หรือไม่ตลาดไทยหมายความว่าจตุจักรอย่างเงี้ยบางทีก็จะมีหลุดไปบ้างอาทิตย์ละ 3,000 ประมาณนั้นซึ่งบางทีก็ไม่พอแล้วช่วงพีคมันคือช่วงนี้ช่วงพีคของธุรกิจพรรณไม้น้ำก็คือมีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาขายดีมากช่วงนี้เพราะว่าเป็นช่วงที่ต่างประเทศมันเริ่มคลายหนาวแล้วเขาก็จะออเดอร์เยอะ โดยคร่าวๆค่ะ จุดไฟให้ได้แต่ดับฝันได้ด้วย <laughs>